และโอกาสต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านรองวิทยา ประสงค์วัฒนานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับท่านธงชัยลืออดุลเป็นผู้วางพวงมาลัยสักการะองค์พระยานาคขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับผม มองยอดใบสี
และขอเชิญคุณต่ายอรไทยนะครับได้มาวางพวงมาลัยด้วยนะครับเพื่อเป็นการสักการะต่อ องค์พญานาคนะครับ
1 2 ทดสอบ test 1 2 2 2 test test 2 test test 1 2 2.
และตอนนี้นะครับขอความกรุณาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอยู่ในความสงบ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ โต สัมมา สัมพุทธัส สะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ลำดับต่อไปมวลข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอ เข้าสู่พิธี สักการบูชาองค์พญานาคราชเป็นลำดับสืบต่อไป โอม ข้าจะขอยกนิ้วย่อก่อนขึ้นเหนือเกศวอนไหวปวงไทยเทเว ทุกสถานทวนทั่วทุกพิวานแมนเมือง